มาเนอะรวเหอกคนเล่นเขินเขินผู้หญิงก็เขินผู้ชายก็เขินไม่ยุ่งกับใครดีเนี่ยใคร แด่ข้อเหรอ,อ,อไม่มันเขินน้องมันเขินนี้ออฟก็เขินแม็กเขินไหมพี่เขินนะเขินเขินเหลือเหลือเหลืออันนี้สวยอะ่ะโอ,อ้โหเหลือเหลือเหลือเขิกบล้อถูกไม่ยินนะในบ้านเราแบบมีเคิร์ฟมแน่บ้านเราเป็นทรงหลังคาจั่วเนเอะ น้องอีกเอาเลกกิ้งตัวใหม่ไหมลูกเฮ้ยเอ็กเห็นไหมไม่เห็นดีไมหมคะตรงเป้าปัญหาเกิดมีคนอยากได้เลกกิ้งตัวใหม่นะคะตูิกิ้งอะไรอ่ะ หัวลอยอ่ะอมันเวฟอะไรวะมันเวฟอะไรวะที่พี่เวฟไอ้ที่แช่์ไว้ที่มึงก่ออ๋อที่ถึงกอออุตส่าห์หลบอุตส่าห์ที่พี่แบบถือว่เสียงดังเล้วจะบอกว่าเปลืองที่ใส่ตู้เย็นมากลัวเสีย